สวัสดีครับ บ่าวเวย์ คำเกิ้ม พาเลาะนะครับ มื้อนี้พาเลาะเบิ่งผู้ซ่อยแม่บ้านที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ฮ่องกงนะครับเนาะ ที่ลงทะเบียนผู้ซ่อยแม่บ้านที่หลายที่สุดในฮ่องกง 157,639คนที่ลงทะเบียนผู้ซ่อยแม่บ้านนะครับ อยู่ประเทศฮ่องกงนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวเวย์พาย่างเลาะบรรยากาศ เพราะว่าตอนนี้อยู่เซ็นทรัลจงหวานนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของผู้ซ่อยแม่บ้าน เพราะว่าประชากรฮ่องกงมี 7 ล้านนะครับ 7 ล้าน 2 แสนกว่าคนนี่ 7 ล้าน 2 แสนกว่าคนนี่สิเป็นคนฟิลิปปินส์อยู่ประมาณ 150,000 กว่านะครับ เป็น 2.8% สำหรับประชากรของฮ่องกงนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวเวย์พาย่างเลาะเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะ รายการบ่าวเวย์ คำเกิ้มพาเลาะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเลาะไปกันแล้วกัน ครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันนะครับเนาะ ว่าผู้ซ่อยแม่บ้านที่เพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่ฮ่องกง โดยเฉพาะที่จงหวานนี่เป็นชุมชนหนึ่งเลย เดี๋ยววันอาทิตย์เพิ่นจะมาหยุดมานั่งมาหยังกันนะครับเนาะ เนี่ยสำหรับเขาเอิ้นว่าผู้ซ่อยแม่บ้านชาวฟิลิปปินส์นะครับเนาะ ที่ลงทะเบียนไว้นี่ 157,639คนนะครับเนาะ วันอาทิตย์นี่วันหยุดนี่ปิดถนนให้เลยทีเดียวนะครับเนาะ สำหรับคนที่มาอยู่ฮ่องกงนะครับเนาะ นี่บ่าวเวย์ก็พาย่างให้เบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะ บางคนว่า เอ้า คนคือมาหลายแท้ เขาเฮ็ดหยังกันนะครับเนาะ อันนี้คือวันหยุดเขานะครับเนาะ เขาสิมานั่งเล่น มาซื้อของ มากินข้าว มาหยังกัน มาคุยกันนะครับเนาะ เนี่ย ถนนให้เลยทีเดียวสำหรับประเทศนี้ เดี๋ยวจะพาย่างไปอีก เดี๋ยวบ่าวเวย์ให้เบิ่งบรรยากาศ เพราะว่า 360 องศาเลยทีเดียวนะครับเนาะ เอาให้เบิ่งที่ถนนสี่เลนเลยทีเดียวสำหรับแถวจงหวานนะครับเนาะ บ่าวเวย์อยู่ตรงกลางพอดีนะครับเนาะ เบิ่งนี่ครับผม เดี๋ยวสิพาย่างไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ให้เบิ่งคนมาหลายแท้ เขาเฮ็ดหยังกัน นี่แหละคือวันหยุดเขาสิมาเที่ยวมาหยังกันนะครับ ครับผมก็ย่างต่อกันแล้วกันนะครับเนาะ สิไปออกทางใด ฮูใดเนาะ มันนี่เพิ่นขวางทางเลยทีเดียวนะครับเนาะ ก็สิย่าง นี่ครับ บ่าวเวกำลังย่างเล่นๆ เมื่อกี้นี่ออกข้างนอก ที่ย่างผ่านบ่ได้นะครับเนาะ คือเส้นนี้อยู่ตรงจงหว่าน อยู่ใกล้กับ เขาเอิ้นว่าสภานิติบัญญัติของฮ่องกงอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะ แต่วันหยุดนี่ปิดถนนเส้นนี้ สถานที่เส้นนี้ให้ผู้ซ่อยแม่บ้านฟิลิปปินส์เขามาเล่นมาเที่ยวมาทำกิจกรรมของเขานะครับเนาะ เพราะว่าคนที่ลงทะเบียนผู้ซ่อยแม่บ้านของประเทศฮ่องกงนี่ อันดับ1คือฟิลิปปินส์นะครับเนาะ ที่ลงทะเบียนไว้คือ 157,639คนนะครับเนาะ ที่ลงทะเบียนว่าเป็นแม่บ้านนะครับเนาะ ที่มาเฮ็ดเวียกเป็นผู้ซ่อยแม่บ้านอยู่ฮ่องกงนะครับเนาะ วันอาทิตย์นี้วันหยุดเขา เขาสิมาเต็มหนึ่ง ใกล้ๆ กับ เขาเอิ้นหยังก็ ตรงนี้เขาเอิ้นว่า เนี่ย สภานิติบัญญัติของฮ่องกงนะครับเนาะ ที่ผู้บริหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดเวียกกันอย่างอยู่ตรงนี้แหละ นี่บ่าวเวสิย่างเลาะให้เห็นกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ นี่ครับ ก็พาย่างเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันนะครับเนาะ บางคนถ้าสิมาก็อยากมาเบิ่งวันอาทิตย์ก็นั่งรถไฟใต้ดินนะครับเนาะ มาโผล่ที่จงหว่านกันแล้วกัน จงหว่านก็สิออก เดินออกมาแล้วก็สิมีสภานิติบัญญัติอยู่ฮ่องกงอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็คนวันอาทิตย์นี่เขาปิดถนนเลยทีเดียว สำหรับให้คนมาเลาะมาเล่นนะครับเนาะ นี่ บ่าวเวสิพาย่างเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่ คนถามเพิ่นก็มีขายของเพิ่นก็ได้ เพิ่นขายกับข้าวของเพิ่นนะ ขายกับข้าว ขายหยัง แล้วก็มีกิจกรรมเล่นกันจังซี่นะครับ เขาก็สิมีกิจกรรมเล่นจังซี่ บอกเขาก็เหมือนกับว่าวันหยุดของเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็สิมารวมกัน เพราะว่าตั้งแสนกว่า เอา คนที่เป็นผู้ซ่อยแม่บ้าน เพิ่นสิไปไส เพิ่นก็สิมาอยู่แถวนี้แหละ จงหว่านนะครับเนาะ หรือว่าเซ็นทรัลนะครับเนาะ อยู่ใกล้กับเนี่ย ที่สภานิติบัญญัติของฮ่องกงนะครับเนาะ เนี่ย อันนี้เขาเปิดเพลงเนาะ สิบ่ย่างเข้าไปนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของนั้นนะครับ บ่าวเวสิพาย่างไปทางพุ้นกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่ ย่างมาเส้นนี้เต็มหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับมีขายน้ำขายหยัง ขายกับข้าวของเขาแหละ เป็นคล้ายๆ ว่าวันหยุดเขา เขาสิมาเฮ็ดหยัง เขาก็มานั่งคุย มาหาหมู่มาหยัง แล้วก็มาเล่นนั่นเล่นนี่ แล้วก็ความสุขของเขานะครับเนาะ นี่คือ ผู้ช่วยแม่บ้านประเทศฟิลิปปินส์นะครับเนาะ ที่ว่าสิมาร่วมกันเป็นจุกเลยทีเดียวนะครับเนาะ สำหรับคนไทยมีแค่ 2,900 คนที่ลงทะเบียนนะครับเนาะ แต่ฟิลิปปินส์นี่เป็นผู้ช่วยแม่บ้านที่หลายที่สุด อยู่ตรงนี้ครับ ตรงฮ่องกงนะครับเนาะ ตั้ง 157,639 คนนะครับเนาะ ก็จะมาอยู่แถวนี่แหละ แถวจงวานนะครับเนาะ นี่ เต็มหนึ่ง อยู่แถวนี้แหละ อาสุกนี่ขายน้ำขายอย่างนี้กำไรดีเลยทีเดียวนะครับเนาะ บางคนว่าอยู่ตรงไหน ตรงเซ็นทรัลสเตชัน ใช่ปะ ออกประตู K ออกประตู K มาก็ได้นะครับเนาะ มากันเส้นนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ เนี่ย ครับ เดี๋ยวสิย่างไปเรื่อยๆ กันแล้วกันนะครับเนาะ แต่ส่วนมากจะมีเสียงเพลงเสียงหยัง ก็เลยบ่อยากให้ได้ยินเสียงอ่ะ ก็บ่ให้มีเสียง เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเพลงนะครับเนาะ เราบ่ฮู้เป็นเพลงฝรั่ง เขาก็ย่างหนีกันแล้วกันนะครับเนาะ ที่ย่างไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ คนยังหลาย นั่งอยู่กันหลายนะครับเนาะ นี่ครับ ก็หลายอยู่นี่แหละ แม่นหมดแหละครับผม ตั้งแต่พุ้นแหละ ตั้งแต่เส้นข้างใน โอ้ คนหลาย เฉพาะคนที่อยู่ประเทศฟิลิปปินส์อย่างเดียวนะครับเนาะ จนธนาคารนี่เพิ่นปิดบ่ให้เข้าไปนั่งข้างในนะครับ ว่าง่ายซะ เพราะท่านนี่คนยังเต็มนะครับเนาะ มาเบิ่งแม่บ้านฟิลิปปินส์ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ เราเริ่มมีค่ากันด้วยตรงนี้นะครับเนาะ ครับ ก็กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับเนาะ สำหรับบ่าวเวย์พาเลาะฮ่องกงไทยนะครับเนาะ วันนี้ที่ฮ่องกงพาเลาะเบิ่ง แล้วก็คือของวันหยุดของช่วยแม่บ้านเพิ่นนะครับเนาะ มื้อนี้คลิปนี้พามาเลาะเบิ่งแม่บ้านฟิลิปปินส์นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาเบิ่งแม่บ้านอินโดนีเซียนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย